พี่ครับพี่ครับผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
จะถ่ายรูปกับพวกผมสองคน
เฮ้ยท็อปเอาไงดีวะ จู่ๆมาขอถ่ายรูปแบบเนี้ยมันดูแปลกๆนะ
พี่ครับพี่ครับผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
คุณจะถ่ายรูปกับพวกผมสองคน
ใช่ครับพี่
เฮ้ยท็อปเอาไงดีวะ จู่ๆมาขอถ่ายรูปแบบเนี้ยมันดูแปลกๆนะ ไม่ถ่ายได้หรอกไปเถอะท็อป
เดี๋ยวก่อนครับพี่โต ผมอยากถ่ายกับเขาครับ อืมน้องชายครับมาเดี๋ยวพี่ถ่ายด้วย
ขอบคุณนะครับพี่ชายขอบคุณครับ
เอ่อน้องชายครับพี่รบกวนถามหน่อยสิถ่ายรูปพี่ไปทำไมหรอ
คือ แม่ผมป่วยแต่ท่านไม่ยอมกินยา ผมดันมาตกงานด้วย ผมเห็นพวกพี่แต่งตัวดูดีก็เลยอยากขอถ่ายรูปด้วยเพื่อที่จะส่งให้แม่ เผื่อแม่จะได้เข้าใจว่าลูกชายคนนี้มีหน้าที่การงานที่ดี ท่านจะได้ดีใจและยอมกินยาสักที ผมอยากให้แม่สบายใจครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้พวกพี่ไม่สบายใจงั้นผมลบก็ได้ครับ ผมลบแล้วนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนน้องชาย
น้องครับใส่เสื้อตัวนี้แล้วถ่ายรูปกับพวกพี่ใหม่
มาท็อปมามาถ่ายรูปด้วยกัน
ขอบคุณมากนะครับพี่ชายที่ใจดีกับผม ผมรบกวนพวกพี่แค่นี้นะครับ
อืม ไม่เป็นไร
ฮัลโหลครับแม่ แม่เชื่อผมเถอะครับว่าผมมีงานทำแล้ว เดี๋ยวผมส่งรูปเพื่อนๆที่ทำงานให้แม่ดูแล้วกันครับแม่จะได้สบายใจ แต่แม่สัญญานะครับว่าแม่จะกินยา ไม่งั้นอ่ะอาการของแม่จะกำเริบอีก แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผม แม่กินยาตามที่หมอสั่งก็พอครับ นะครับแม่เดี๋ยวผมส่งรูปให้ครับครับครับ อ้าวแม่ผมโทรมาขอตัวสักครู่นะครับ ครับแม่ ครับสบายดีครับแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ครับครับ นี่ไงครับ
พี่โต เงินหนึ่งหมื่นอ่ะ คงพอให้น้องชายไปตั้งตัว
อืมใช่ อะไรที่เราช่วยได้ก็ต้องช่วย
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ